ถ้าอย่างนั้นลองเปิดอินเวอร์เตอร์ ลองชมแผงควบคุมการทำงานกัน ที่หน้าจอของแผงควบคุมการทำงานนั้น ความถี่หรือพารามิเตอร์ เป็นต้น จะแสดงด้วย แอล อี ดี สีหลัก สำหรับพารามิเตอร์จะขออธิบายโดยละเอียดในบทต่อไป ที่ปุ่ม M-Dial ด้านล่างของหน้าจอ สามารถเปลี่ยนการตั้งค่าของความถี่หรือพารามิเตอร์ได้ ปุ่ม Run คือคำสั่ง Start ปุ่ม Stop Reset คือหยุดการทำงานหรือตั้งค่าสัญญาณเตือนใหม่ ปุ่ม Mode คือสลับโหมดแต่ละการตั้งค่า ปุ่ม Set คือการกำหนดแต่ละการตั้งค่า ปุ่ม พี ยู อี เอ็กซ์ ที คือสลับโหมดการทำงาน นอกจากนี้ยังสามารถแสดงหน่วย แสดงโหมดการทำงาน แสดงสถานะการทำงาน แสดงโหมดการตั้งค่าพารามิเตอร์ แสดงค่ามอนิเตอร์ งั้นก่อนอื่นจะขออธิบายจากโหมดการทำงานก่อน โหมดการทำงานของอินเวอร์เตอร์นั้น มีทั้งการทำงานแบบ manual โดยใช้แผงควบคุมการทำงาน พี ยู Mode อี เอ็กซ์ ที Mode ที่ทำงานโดยสัญญาณภายนอก ทำงานโดยทั้งสองอย่าง อี เอ็กซ์ ที หรือ พี ยู Mode เอ็น อี ที Mode โดยสัญญาณ อาร์ เอส สี่แปดห้า จะขอยกตัวอย่าง พี ยู Mode โดยแผงควบคุมการทำงานค่ะ กดปุ่ม พี ยู อี เอ็กซ์ ที สับเปลี่ยนโหมดการทำงาน เมื่อโหมดการทำงานแสดงเป็น พี ยู การสลับโหมด พี ยู Mode ก็จะเสร็จสิ้น ในบทต่อไปมาลองทำงานจริงกันค่ะ